สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาคุยกันเรื่องโผครม.รัฐบาลแพทองธารสองค่ะ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่า ภายใต้ การร่วมรัฐบาลของพรรคร่วมหลายพรรคเนี่ย ย่อมเกิดปัญหาแน่นอน แล้วก็การที่ขั้วการเมืองสองฝั่งอ่ะ เสียงจะใกล้เคียงกัน คือขั้วฝั่งหนึ่งกับอีกขั้วฝั่งหนึ่ง เสียงห่างกันไม่มาก แล้วก็มีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรค นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง หรือการ แย่งคู่อำนาจเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ของแต่ละฝั่งก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ และโดยในสภาวะที่ มี การเมืองต่างประเทศเข้ามาแทรกแซง การเมืองในประเทศของเรา ยิ่งจำเป็นที่จะต้องมีปัญหาในการ ฟอร์มทีมหรือจัดตั้งครม.ให้มีการเหมาะสมที่สุด แล้วก็เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ มีปัญหาน้อยที่สุดว่างั้นเถอะค่ะ ทราบว่าโผครม.แพทองธารสองเนี่ยได้นำเข้าเพื่อทูลเกล้า ให้พระองค์ ลงพระปรมาภิไธยแล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือ นำ รายชื่อครม.นำรายชื่อครม.แพทองธารสองเนี่ย นำเสนอให้ในหลวงนี่ลงพระปรมาภิไธย ทันทีที่ในหลวงลงพระปรมาภิไธยมาเนี่ย นั่นก็หมายถึงมีอำนาจในการบริหารบ้านเมืองตามกฎหมายเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันจึงเกิดกระแสที่ว่า ต้องเร่งรวบรวม รวบรวมสส รวบรวมพรรคการเมือง เพื่อ ให้มีเสียงมากกว่าครึ่ง อันที่จะแสดงว่า เป็นคนที่มีเสียงมากกว่าครึ่ง สามารถบริหารบ้านเมืองไปได้ นะคะ นี่แหละจึงเป็นที่มาของการชักออกชักเข้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในกระแสการเมืองเป็นแบบนี้นะคะ การแย่งชิงอำนาจของแต่ละฝ่าย และที่สำคัญค่ะ จำเป็นต้องเร่งอย่างด่วนที่สุดในสภาวะการที่บ้านเมืองถูกแทรกแซงจากต่างประเทศ และที่สำคัญค่ะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมและในต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ย มีสถานการณ์ที่บุคคลสำคัญของบ้านเมือง ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนะคะ ที่จะต้องอ่านำเข้าสู่กระบวนการที่มีผู้ไปร้องเรียนเกี่ยวกับ คุณสมบัตินะคะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนัดเรื่องไว้ละ แล้วก็จะตีความ ถ้าหากว่านัดเอาไว้แล้วไว้เพื่อพิจารณาเนี่ย จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะคะ เพราะฉะนั้น พรรครัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็ตระหนักในตัวนี้ถึงจะต้องเร่งนำชื่อทูลเกล้าถวายและวางหมากเกมการเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเราถึงได้มาคุยกันในเรื่องรัฐบาลแพทองธารสองวันนี้ค่ะ เอานำเสนอสั้นๆเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วค่อยมาลงลึกเข้าไป นายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารค่ะนั่งควบกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงกลาโหมนี้ยังเป็นคงเดิมรักษาการอยู่นั่นก็คืออ่าท่านพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะคะทราบว่า ยังคงเป็นรมช.แต่ว่ารักษาการรับตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเดี๋ยวเรามาคุยกันในโอกาสต่อไป ต่อมาก็คือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยนี่เป็นกระทรวงที่มีการพลิก พลิกโผไปมาไปมามากที่สุดตั้งแต่มทหนึ่งยันมทสองมทสามคือโผไม่นิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามความเหมาะสมนะคะซึ่งโผปัจจุบันเนี่ยท้ายสุดมาเนี่ยมานิ่งอยู่ที่มทหนึ่งก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยมทอ่าสองหรือรัฐมนตรีช่วยเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ เป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะเดิมทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขก็จะเปลี่ยนมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมนะคะคือคุณเดชอิศขาวทอง อีกคนหนึ่งนั่นก็คือรัฐมนตรีช่วย มหาดไทย คุณสุชาติชมกลิ่น คนนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญในการปรับ โผไปมานะคะปรับออกปรับเข้าหากระทรวงที่เหมาะสมให้นั่ง ข่าวลือมาท้ายสุดมาก็คือมาจบอยู่ที่รัฐมนตรีช่วย กระทรวงมหาดไทยค่ะ กระทรวงพาณิชย์นี่ใหม่ทั้งทั้งหมดเลยทั้งรมวและรมชนะคะทั้งเจ้ากระทรวงและก็รัฐมนตรีช่วยนะคะชื่อที่ปรากฏก็คือ อดีตปลัดนะคะของกระทรวง อ่า ซึ่งผันตัวมาจาก ข้าราชการ ระดับสูงนะคะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์นะคะเดิมกระทรวงพาณิชย์นี้เป็นของอดีตรัฐมนตรีพิชัย รัฐมนตรีพิชัยถ้าจะว่ากันตรงๆนะคะ จริงๆแล้วท่านก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่อดีตนายกปูให้การยอมรับแล้วก็ไว้วางใจ และจริงๆแล้วผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะแม้จะมีปัญหาในด้านของ อ่าราคาพืชผลในประเทศแต่ก็จะมีผลงานดี ที่สำคัญหลายเรื่องอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการส่งออกการแก้ปัญหาที่เราถูกกีดกันทางภาษีทางการค้า การส่งออกนี้ส่งไทยเรามีสถิติส่งออกสูงสุดนะคะในรอบหลายปีที่ผ่านมาเอาเป็นนั้นว่าจริงๆผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่เพื่อการบริหารงานบุคคลนะคะแล้วก็อะไรหลายอย่างนะคะก็ จะคัดของ อ่า รัฐมนตรีพิชัยไปก่อนนะคะ ส่วนกระทรวงพาณิชย์ปัจจุบันนี้เป็น อ่า สัดส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นี้มาในสัดส่วนของ อ่า รวมไทยสร้างชาติในกลุ่มของกลุ่ม สิบเอ็ด สสนะคะ คือของของคุณสุชาตินะคะ คือเราทราบดีอยู่แล้วปัญหาของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันมีการแบ่งกันอยู่ สอง กลุ่ม สาม กลุ่มนะคะ ต่อมาก็คืออีกคนหนึ่งคือคุณจักรพงศ์ จักรพงษ์แสงมณีนี่ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็เคยร่วมรัฐบาลสมัยอดีตนายกเศรษฐามาแล้ว เอาเป็นนั้นว่าพาณิชย์เป็นสองคนนี้ใหม่ ทั้ง ทั้ง ทั้งคู่เลยนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เป็นกระทรวงที่ พรรคกล้าธรรมนะคะ บริหารจัดการดูแลมาตลอดนะคะ ตั้งแต่สมัยของ คุณธรรมนัส ซึ่งก็มีผลงานดีนะคะ แต่เมื่อมีการปรับครม.แล้วก็หวั่นวิตกในเรื่องของจริยธรรมนะคะ ซึ่งยังไม่เคลียร์นะคะ เพื่อเซฟ รัฐบาล ก็ให้คุณธรรมนัสอยู่เบื้องหลัง นะคะ แล้วก็ต่อมามีการปรับเปลี่ยน ในครม.แพทองธารหนึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะคะ เอาคุณนฤมลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ แล้วก็มีการมาปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ หลังจากที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกไปนะคะ ก็มาเป็นอยู่ที่คุณอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรนะคะ มาดูศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการนี่เป็นกระทรวงสำคัญมากนะคะ เป็นกระทรวงที่มีงบประมาณแทบจะมากที่สุด แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติด้วยนะคะ แต่ลองไล่ดูสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ข้างแค้นใจมาก แม้แต่ตัวดิฉันเองนี่ อยากจะทำคลิปมาคอมเมนต์มาตำหนิมาบ่นมาด่าเนี่ยมานานกว่าห้าปีแล้วนะคะ คือผลงานของอดีตรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีช่วยหรืออะไรมันไม่ได้ทำให้การศึกษาไทยดีเลย และก็แย่ด้วย ถ้าใครไปดูย้อนหลังขึ้นมาในการศึกษาไทยเนี่ยมันรั้งท้ายของโลกแม้กระทั่งของอาเซียนด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ไปไล่ดูนะคะ รัฐมนตรีศึกษาในรอบสิบปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ซึ่ง เกือบทั้งหมดนี้ก็อยู่ในมือของกระทรวงของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ ก็ไปไล่ดูกันแล้วกัน ดิฉันก็ไม่อยากจะวิพากษ์ให้คลิปมันยาวไปกว่านี้นะคะ แต่ยอมรับเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรที่ เสียดายโอกาสเวลาประเทศมาก เอาละค่ะ เรามาเดินใหม่มาดูว่ารัฐมนตรีใหม่ของกระทรวงนี้มีใคร เอาดอกเตอร์แหม่มนะคะ ดอกเตอร์นฤมล หัวหน้าพรรคกล้าธรรม ที่นั่งบริหารกระทรวงเกษตรนี่อาจจะไม่เหมาะนะ และก็อยากจะให้มาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาไทย ก็ถูกวางให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการ แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยสองคนค่ะ เป็นคนของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่ง นั่นคือคุณลิมทิกรนะคะ วรัญวัชรโรจน์นะ ชื่อเธอจะอ่านยากหน่อยที่ฉันก็จำไม่ค่อยได้ คือมีการเปลี่ยน เอาเป็นนั้นว่าคนนี้คือสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย อยู่กับพรรคเพื่อไทยมานาน แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่คอยตอบโต้นะคะ พรรคฝ่ายค้าน ปกป้องพรรคเป็นโฆษก เคยเป็นอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วย แต่ก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานเป็นนักวิเคราะห์ข่าวอยู่ที่ช่อง Voice ที วี ด้วยนะคะ แล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาเอกระดับอของ ทางรัฐศาสตร์จากมหาลัยรามคำแหง นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของสถาบันการศึกษา ดูเหมือนเธอจะมียศ เอ้ยจะมีตำแหน่งทางวิชาการด้วยนะคะ น่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ confirm ถ้าผิดต้องขออภัยนะคะ เพียงแต่อยากสื่อว่าเธอก็มีความรู้ในด้านของการเมืองการปกครอง แล้วก็อยู่ในแวดวงของการศึกษาอยู่นะคะ อีกคนหนึ่งเนี่ยคือยังแย้งกันอยู่นะคะ เพราะว่าก็เป็นกระทรวงหนึ่งเหมือนกันที่หาคน มาเหมาะสมแล้วก็ลงตัวปรับเปลี่ยนไปมาก็ยากนะคะ ข่าวบางกระแสก็ว่าเป็นคุณเทวัญ ลิปตพัลลภ มาเป็นรัฐมนตรีช่วย บางบทบางกระแสก็พูดในทำนองว่าคุณเทวัญนี่ไม่ได้อยู่ในโผเอาเป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราวิพากษ์ในเรื่องของศึกษาธิการอคควรเดี๋ยวเราข้ามไปก่อน ต่อมานี่อันนี้คือช็อกของช็อกเลยนะคะ และยันคิดว่าน่าจะเป็นกระแสข่าวหนึ่งที่ทำให้คนพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะสสพรรคอีสานเนี่ยบ่นน้อยอกน้อยใจนะคะ แต่เมื่อมันเป็นมติหรือเป็นการตัดสินใจของหัวหน้ารัฐบาล หัวหน้าพรรคก็ต้องยอมรับ นั่นก็คือ การมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการของคุณพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ คุณพงษ์กวินคือใครนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจ คนนี้นะคะมีศักดิ์เป็นหลานของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณธนากรจึงรุ่งเรืองกิจผู้นำทางจิตวิญญาณพรรคประชาชนนะคะ อาจจะใหม่ใน รายชื่อครม.แต่จริงๆแล้วคุณพงษ์กวินนี่จะเป็นคนที่ทำงานการเมือง ติดสอยห้อยตามคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมาเป็นเวลานานมากกว่าสิบปีตั้งแต่ยุคสมัยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอยู่ในพรรคไทยรักไทยอยู่ในพรรคเพื่อไทย นะเมื่อโดนปฏิวัตินะคะแล้วก็พรรคพลังประชารัฐในเป็นพรรคการเมืองที่รวบรวมฟอร์ม เข้ามาบริหารบ้านเมืองโดยคณะคสช.นะคุณสุริยะก็ถูกดึง มาเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีทำงาน อยู่ใน รัฐบาลคสช.นะในงานนี้มามีชื่ออยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการแรงงานเลยนะคะ ต่อมามาดูอุดมศึกษา อุดมศึกษานี้ก็เป็นการเปลี่ยนรอบที่สามเหมือนกัน แล้วก็ ปัจจุบันเลยเป็นชื่อของคุณสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล ทำไมถึงเป็นสุดาวรรณ ตอบตรงๆก็คือ เนื่องจาก นายกแพทองธารมานั่งขั้ว กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเดิมคุณสุดาวรรณนั่งอยู่แล้วก็ทำงานดีด้วย วิจารณ์ตามเนื้อผ้า คุณสุดาวรรณเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานนะคะ ให้เธอไปอยู่ตำแหน่งไหนเธอก็สร้างผลงานได้ดี นะ ตั้งแต่กระทรวงท่องเที่ยว มาอยู่ที่วัฒนธรรมเธอก็สร้างผลงานได้ดีค่ะ แต่ ด้วยการบริหารทางการเมือง จึงเอาคุณสุดาวรรณนี้มาเป็น ในส่วนของ ว่าการรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษานะคะ มาดูคนใหม่อีกหนึ่งคนใหม่ของครม.นี้นะคะ แต่เก่ามานานแล้ว แล้วก็เป็นที่เหนือความคาดหมายของหลายคนด้วย นั่นก็คือการเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คนใหม่ที่ชื่อสุชาติตันเจริญ คุณสุชาติตันเจริญจริงๆก็คือพ่อของคุณมดดำนั่นแหละ และจริงๆก็คือคนของพรรคไทยรักไทย พรรคเพื่อไทยที่อยู่ร่วมกันมานานหลายปี ดูแลสสดูแลการเลือกตั้งในกลุ่มของอ่าภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ในรัฐบาลอดีตนายกเศรษฐา รัฐบาลแพทองธารหนึ่งก็ไม่ได้มีส่วนมาบริหารอยู่ในในกลุ่มนี้นะคะ เนื่องจาก สามารถนำพา คนในพรรคมาเป็นสสในกลุ่มของพรรคเพื่อไทยนี่ได้เป็นจำนวนน้อยนะคะ ก็คือมันมีเก้าอี้รัฐมนตรีน้อยว่านั่นแหละค่ะ แต่เชื่อว่าการเข้ามาครั้งนี้นะคะ น่าจะ เป็นการวาง กลยุทธ์ทางการเมืองด้วย เพื่อเตรียมเลือกตั้ง และก็ให้คุณสุชาตินี้ดูในส่วนของการเลือกตั้งครั้งต่อไปในโซนของภาคตะวันออกนะคะ ในตรงส่วนนี้ ต่อมาเรามาคุยกันเรื่องกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนี้ก็มีการเปลี่ยนขึ้นมาอยู่ค่ะ อ่า เป็นรมช.ทั้งสองคน โดยรัฐมนตรีว่าการก็ยังคงเป็นคนเดิมคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ ส่วนรัฐมนตรีช่วยมีอยู่สองตำแหน่งนะคะ ใหม่ออกมาก็คือคนหนึ่งนะคะ คือคุณชัยชนะเดชเดโช ประชาธิปัตย์นี้เดิมได้โควต้ารัฐมนตรีสองเก้าอี้ คือหัวหน้าพรรค แล้วก็เลขาธิการพรรค เมื่อมีการจัดสรรใหม่หลังจากพรรคภูมิใจไทยออกไปนะคะ จึงมีเก้าอี้เป็นสามเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ที่สามก็คือเป็นของคุณชัยชนะ แล้วเดิมคุณเดชอิศเคยนั่งรัฐมนตรีช่วย สาธารณสุข เมื่อโยกไปเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก็เอาคนของพรรคประชาธิปัตย์คนเดิมนี่แหละค่ะ มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข ก็คือคุณชัยชนะ อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นรัฐมนตรีใหม่ในสัดส่วนของพรรคชาติไทย คือครั้งก่อนพรรคชาติไทยมีสสมีรัฐมนตรีได้หนึ่งคน คือหัวหน้าพรรคนะคะ จากนั้นเมื่อพรรคภูมิใจไทยออกไปนะคะ ก็สามารถจัดสรรเก้าอี้ให้ได้อีกหนึ่งเก้าอี้ ก็ ส่งมาเป็นคุณอนุชาสะสมทรัพย์ นั่นนะคะ คือมันเป็นเรื่องจำเป็น ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของพรรคร่วมรัฐบาล เพราะพรรคร่วมก็คือคนที่ถูกคัดเลือกมาโดยประชาชน ผ่านระบบ อ่า รัฐสภา และเมื่อจะมาทำงานร่วมกันก็ต้องให้ความเชื่อใจและไว้วางใจกัน เป็นแบบนี้ก็มาช่วยกันบริหารจัดการให้ มันเดินหน้าต่อได้ประมาณ เรามาถกกันในเรื่องสองประเด็นสำคัญนั่นก็คือหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม ทำไมซึ่งมันมีการยื้อแล้วก็มีชื่ออยู่อ่าสองสามรายชื่อ โดยมีชื่อที่นิ่งก็คือคนเดิมครม.แพทองธารสองก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมแต่ให้รักษาการ รัฐมนตรีว่าการ ถามว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้นนะคะการกันอย่างนี้ค่ะ พรรคก็มีการวางตัว นายทหาร คนหนึ่งที่มีประสบการณ์แล้วก็ เป็นที่ยอมรับ ของคนในกองทัพ นะคะ นั่นก็คือพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อ่าพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นี้อดีตเคยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ มีประวัติว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับบิ๊กแดงด้วยนะคะ ก็รายละเอียดก็มีอยู่จะได้ไม่เสียเวลามากแต่ ข่าวว่าเหตุที่ยังไม่สามารถจะเอามาร่วม เป็น รัฐมนตรีในครม.แพทองธารสองเนี่ยเนื่องจากในอดีตนี้ ท่านเฉลิมพลเนี่ย เป็นสวนะคะ นั่นนะคะ <coughs> หมดวาระลง ข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญมีไว้ทำนองว่า จะต้องไม่ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะสองปี ว่ากันว่าด้วยเงื่อนไขนี้นะคะ มันยังอยู่ในระยะสองปีอยู่ซึ่งไล่กันดูแล้วว่าการที่จะครบสองปีนั้นจะต้องมีระยะเวลา อยู่อีกประมาณสามเดือนอันนี้ วิเคราะห์มาจากทางหลาย กระแสนะคะ ทีนี้เรามาถกกันในประเด็นที่นายกแพทองธาร ทำไมถึงนั่งควบกับกระทรวงวัฒนธรรมเพราะปกติงานของนายกก็มีมากอยู่ละ และโดยธรรมเนียมปฏิบัติ ในหลายยุค หลายสมัยของนายกรัฐมนตรีไทย การจะควบตำแหน่งนี้ส่วนมากจะควบตำแหน่งที่ควบคุมอำนาจนั่นก็คือควบกลาโหมแต่ทำไมนายกแพทองธารไม่ควบกลาโหมแต่มาควบกับ วัฒนธรรม นะคะ จึงเป็นที่มาในทำนองว่า จริงๆแล้วมันมี งานสำคัญที่พรรคเพื่อไทย อยากจะทำให้มัน ประสบความสำเร็จให้ได้ผลดีเหมือนโครงการสามสิบบาทเหมือนกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็จะเป็นงานที่จะช่วยสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ให้ประชาชนคนไทย นะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จะได้ลงมาควบคุมกำกับ แต่จริงๆแล้วในเรื่องของการเมือง มีไว้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางการเมือง เป็นที่ทราบกันนะคะว่าในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหรือต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีองค์กรอิสระมีการนัดนะคะในเรื่องที่จะ ประชุมกันว่าจะรับเรื่องร้องเรียนในเรื่องของอ่าจริยธรรม แล้วก็ ปัญหาในการเป็นผู้นำประเทศนะซึ่งมีคนไปยื่นไว้ที่ศาลรัฐธรรมนูญละนะศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็จะประชุมหารือกันว่าจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาหรือไม่ เพราะว่าตามหลักออกมาเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาเนี่ยทางเลือกอยู่สองทาง ทางเลือกที่หนึ่งคือ ร่วมมีมติร่วมว่าเอาเรื่องนี้ไว้พิจารณาไต่สวน ก็คือ นายกแพทองธารต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ หรือสองรับเรื่องนี้ไว้ พิจารณาแต่ยังคงให้ปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากความจำเป็นของเหตุบ้านการเมือง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่มีใครรู้ จนกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมหารือกันว่าจะรับหรือไม่รับ รับแล้วจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ นี่จึงเป็นที่มาของการให้ควบอีกตำแหน่งหนึ่งไว้ ถ้าท่านลองศึกษาดูย้อนหลังก็จะเจอว่าเดิมนะคะ อดีตนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเคยควบกับ กลาโหมด้วย นะคะแล้วก็เคยมีประเด็นกรณีที่จำได้นะคะ กรณีที่ตีความว่าดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปีหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในระหว่างที่มีคนไปฟ้องร้องศาลแล้วศาลก็ศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องไว้เพื่อสอบสวนพิจารณา ท่านก็หมด การปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเกมหนึ่งนะคะที่พรรคเพื่อไทย ยังคงสถานะให้รัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อให้ นายกแพทองธารยังคงอยู่ในครม.แพทองธารสอง ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ